กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะทัวร์ลงไม่พักพี่น้อง ทัวร์ลงแพรวพราวแล้วก็พระเอกซันทันทีหลังจากทำสิ่งนี้พี่น้องเฮ็ดหยังวะติพี่น้อง ในส่วนนี้เป็นที่ทางคุณแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันได้มีการส่งพวงหรีดพี่น้องในส่วนของที่เป็นของคุณตาน้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าเพราะว่าพวงหรีดนั้นเป็นสีม่วงพี่น้องไปตรงกับที่เป็นในส่วนของอ่าธีมวันเกิดของทางบอสบิ๊กนั่นเอง แล้วในส่วนของ FC บอสบิ๊กเดือดสนั่นพี่น้องบ่พอใจสิ่งนี้ทันที แล้วอีกทั้งยังฉะถึงพระเอกซันบอกว่า จอบตาสีกัดเขา แล้วทำไมไม่เตือนกันไม่บอกกันนะพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญแล้วแบบนี้ว่าซั่นว่า คนปกติทั่วไปเขาจะส่งไหมถ้าเป็นพวงหรีดสีนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ถ้าบ่มีการจงใจ ป๊าดถือว่าเลวคักขนาดว่าซั่นว่าป๊าดพี่น้องอันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมเมนต์ของทาง FC ที่เดือดแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะบอกว่ามันจงใจกันแท้ๆสองคนผัวเมียว่าซั่นว่า เห็นเขาเจริญเห็นเขาได้ดีกว่าเจ้าของแล้วอิจฉาคงสิมีความสุขกันคักอยู่ดอกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องแต่ในส่วนของที่เป็นดราม่าที่ทาง FC บอสบิ๊กจวกยับถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะทาง FC ของทางฝั่งคู่จิ้นก็ไม่พอใจเช่นกันพี่น้อง บอกว่าเขาเฮ็ดหยังหยิบจับอีหยังกะโทษเขาอย่างเดียวว่าซั่นว่า ไม่คิดบ้างหรอในส่วนของที่เป็นการส่งพวงหรีดนั้น เป็นหยังต้องไปว่าแต่เขาสิแซะฟังอดีต ตัวเองสำคัญตัวเองเกินไปไหมว่าซั่นว่า เขาบ่ได้ใส่ใจ เขาบ่ได้สนใจ เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าธีมงานวันเกิดเธอสีอะไรว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเพจดังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะทางชาวเน็ตก็ได้พูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยพี่น้อง FC ฟาดเดือดกันในส่วนของเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะในส่วนของเรื่องนี้คอยดูกันติดตามกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง ในส่วนของทางชาวเน็ต FC เพิ่นกะจับตามองพี่น้องว่า ทางแพรวพราวจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้หรือไม่ ที่ในส่วนของเป็นประเด็นเรื่องพวงหรีดสิออกมาเว้าว่าจังใดประมาณนี้พี่น้องทาง FC ถึงขั้นจับตามองเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะแล้วพี่น้องมีความคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า